เห็นอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าหน่อยไหมคะ ตอนนี้แบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะ วันนี้นะคะหน่อยก็จะเลือกทำเป็นเมนูร้อนค่ะ เมนูร้อนทั้งหมดเลยนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เห็นอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าหน่อยไหมคะ ตอนนี้แบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ด้วยวันนี้นะคะ นั่นก็คือเอ่อจะมีตัวเครื่องชงนะคะอ่านี่เลย เครื่องชง Cosmo Home Cafe ตัวนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะหน่อยก็จะเลือกทำเป็นเมนูร้อนค่ะ เมนูร้อนทั้งหมดเลยนะคะ ด้วยเครื่องชงตัวนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ หน่อยก็จะใช้เป็นกาแฟแคปซูลด้วยนะคะ นี่เลยนี่นะคะ มีทั้งหมด สี่ แบบค่ะ สี่ รสชาตินะคะ ก็จะเป็นคั่วกลางค่ะคั่วกลางเหงือบเข้มนะคะ แล้วก็คั่วเข้มค่ะ เบอร์สุดท้ายนะคะ ก็จะชอบความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือผสมโรบัสต้านั่นเองนะคะเนาะซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาชงนะคะ เป็นเมนูร้อนทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่นะคะ แล้วก็ไปจนถึงหลาย ๆ เมนูเลยนะคะ ว่าหน่อยจะประดิษฐ์ประดอยเมนูออกมาได้เยอะขนาดไหนนะคะสำหรับเครื่องแคปซูลตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Excel ค่ะ เครื่องทำฟองนมอัตโนมัตินะคะเนาะนี่เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ อย่างเช่นพวก dilator นะคะของเครื่องค่ะอ่าเดี๋ยวหน่อยก็จะมาจับเวลาด้วยนะคะว่าเอาสักห้านาทีค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะจับเวลาตั้งแต่หน่อยเริ่มทำเมนูแรกเลยก็แล้วกันนะคะเนาะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาใช้เป็นตัวกาแฟเบอร์ห้านะคะ ในการชงของวันนี้ค่ะ กาแฟเบอร์ห้านะคะ จะเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคั่วเข้มนะคะ นี่ด้านในก็จะมีทั้งหมด สิบ แคปซูลค่ะปึ๊บมาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำกาแฟตัวนี้กันนะคะเดี๋ยวหน่อยจะเริ่มจับเวลาเลยก็แล้วกันนะคะ หน่อยเริ่มตั้งแต่เมนูแรกเนาะนี่เลยจับเวลาเลยปึ๊บ อืมนะคะ เริ่มเมนูแรกค่ะของเมนูร้อนนะคะ นั่นก็คือเอสเปรสโซ่ร้อนช็อตนั่นเองนะคะ ใส่เข้าไปเลยอ่าเนาะทีนี้ค่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะเริ่มทำเมนูถัดไปเลยนะคะ นั่นก็คือเดี๋ยวหน่อยจะทำเป็นลาเต้นะคะ กาแฟเอสเปรสโซ่ให้ปล่อยให้เขาทำไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเสียเวลาเนาะอ่าตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบตัวที่เราไว้แบบเอ่อทำนะคะปึ๊บนี่เลยค่ะ ใส่นมไปเลย เขาก็จะมีตัวทำนมให้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะทำเป็นลาเต้ค่ะ แล้วก็กดมาเลยค่ะ นี่ไฟกระพริบตรงนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ การใช้งานเมนูแรกเราเสร็จมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอสเปรสโซ่ร้อนช็อตค่ะปึ๊บเรียงเลยนะคะเนาะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบกาแฟรอนะคะ รอนมด้วยเนาะเพราะเราทำลาเต้ร้อนนะคะ มาเลยค่ะ ใส่อัดเข้าไปเลยปึ๊บอึดชึมนี่ค่ะ ระหว่างนี้ก็คือนมเขาทำอยู่นะคะ ตัวนมนะคะ หน่อยทำเป็นนมร้อนนะคะ หรือว่าลาเต้ร้อนนั่นเองค่ะ หน่อยก็เลยใช้ก้านที่เขาไม่มีก้านแบบซี่ๆเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราทำแบบเมนูพื้นฐานได้สักกี่เมนูกันนะห้านาที <laughs> สองเมนูเหรอ <laughs> สองนาทีไปแล้วอะตะกี้เราเสียเวลาไปด้วยนะ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็รอนมนะคะเนาะ ที่สำคัญเลยค่ะ ตัวนี้ก็ต้องรอเหมือนกันนะ แต่พี่เล็กกระซิบมาค่ะว่าเราควรที่จะไปต่อนะคะ เราควรที่จะทำต่อค่ะ อเมริกาโน่ค่ะ เมนูต่อไป ปึ๊บ นี่เลย อัดเข้าไปแบบรัวๆนะคะ อเมริกาโน่ค่ะ ปึ๊บ กดเลย อ่า ถ้าเกิดว่าใครค่ะ มีไมโครเวฟค่ะ เราก็สามารถเอานมไปเวฟได้นะ นะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนู อ่า อีกเมนูนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นของดอยเช่เนาะ อย่างที่บอกค่ะว่าหน่อยจะมาลองทดลองชงแบบกาแฟดอยเช่ให้ดูนะคะ มาใส่ดอยเช่เข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ ชิม อืม กาแฟดำนะคะ เราสามารถใส่ไซรัปเพิ่มเติมได้ด้วยนะ น่าจะประมาณสักสี่เมนูนะ เนาะ นี่นะคะ อ่า หน่อยคร่าวๆนะคะ ห้านาทีนะคะ ได้ประมาณสักสี่เมนูเนาะของการทำกาแฟนะคะ การทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทุกคนก็สามารถเห็นแล้วค่ะว่าเขาทำได้อย่างต่อเนื่องเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟของดอเช่นะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ค่ะ ใครอยากให้ทำไวๆนะคะ หน่อยแนะนำว่าให้นมค่ะ ออกมาจากตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ เพราะตอนนี้ค่ะ หน่อยเอานมจากแบบแช่เย็นเลยนะคะ มาทำนะคะ เขาก็เลยทำระยะเวลานานหน่อยเนาะ ตอนนี้ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปึ๊บ เราสามารถ ถ้าเกิดว่าเราใช้ก้านที่มันไม่ได้เป็นแบบก้านตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีฟองน้อยค่ะ แล้วเราสามารถแบบเทลาเต้ได้เลยนะคะ นี่ อ่า ปึ๊บ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนั้นก็คือลาเต้เนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะก็ อ่า หน่อยก็อยากจะมาทำเมนูอีกสักเมนูนะคะ ให้ดูค่ะ ก็คือเป็นแบบพวกมัคคิอาโต้นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ เนาะ ว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะคะ ที่จริงแล้วเราก็ทำได้นะคะ โดยที่เราจะใช้กาแฟแคปซูลตัวนี้แหละ ปึ๊บ อ่า อ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ หน่อยก็จะต้องสลับนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นพวกคาปูชิโน่ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นพวกเอ่อมัคคิอาโต้นะคะ เราต้องใช้ก้านค่ะ ที่มันเป็นก้านหยักๆแบบนี้นะคะเนาะ เพื่อที่จะ steam ฟองนมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มาเทนมใส่เหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวหน่อยก็จะกดปุ่มนะคะ มาที่คาปูชิโน่ค่ะ ตัวแรกนะคะ นี่เลย แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะคะ ตัวนี้ค่ะกาแฟนะคะ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอฟองนมอย่างเดียวเนาะ อ่า หน่อยก็จะมีไซรัปนะคะ มาแนะนำด้วยค่ะ ไซรัปที่หน่อยแนะนำเลยค่ะ จะเป็นไซรัปตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ นี่เลยนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไซรัปที่เรียกได้ว่าน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเนาะ เขาจะมีทั้งหมด สาม รสชาตินะคะ เป็นกลิ่นคาราเมลนะคะ เป็นกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นอัลมอนด์นะคะ ตัวนี้ก็มี สาม รสชาติค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็ขอเป็นคาราเมลก็แล้วกันนะคะเนาะ เราจะเป็นทำเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะ ปุ๊บ นี่เลยค่ะ หน่อยก็ใส่มาเลยค่ะ หนึ่งปั๊ม อืม ตัวนี้นมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปึ๊บ นะ โอเค พอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่นะคะ เราจะทำคาราเมลมัคคิอาโต้ได้ยังไงนะคะ เนาะ เทลงไปเลยค่ะ โอ้ย กลิ่นคาราเมลแบบหอมยั่วยวนใจมากเลยอะ นี่ฟอง หนานุ่มมาก ไม่น่าเชื่อ นี่แค่เรามีแบบสองอุปกรณ์นี้นะคะ เนาะ สองเครื่องตัวนี้นะคะ เราก็สามารถทำกาแฟที่แบบรู้สึกว่า โอ้โห เฮ้ย มันจึ้งอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าคาปูก็ได้นะคะ แต่เราอยากจะใส่ เอ่อ คาราเมลด้านหน้าอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ปึ๊บ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะ นี่แค่แบบเมนูแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะเนาะ มาเดี๋ยวถึงเวลาที่รอคอยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเขาจะให้รสชาติแบบไหนนะคะ ระหว่างที่เราชงออกมาแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็มาชิมเนาะ แล้วก็เอสเปรสโซ่ตัวนี้ค่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิม อืม ก็คือเอสเปรสโซ่ช็อตได้ช็อตแบบเข้มๆนะคะ อารมณ์ตัวนี้ค่ะ กินไปปุ๊บแบบกรึบเดียวค่ะ ตื่นนะคะ เนาะ เข้มข้นนะ ไม่ใช่ว่าไม่เข้มข้นนะคะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ลาเต้นะคะ ดูสีก็พอจะเดาออกนะคะ ว่าจะเป็นกาแฟแบบนุ่มๆแน่นอนนะคะ มา เดี๋ยวหน่อยก็มาลองชิมดูนะคะ อืม อันนี้หน่อยเดาว่าพี่เล็กน่าจะชอบนะคะ เป็นอารมณ์แบบกาแฟนมค่ะ กินสบายๆ ฟีลคุณหนู <laughs> นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกาแฟอเมริกาโน่ค่ะ กาแฟดำนะคะ เนาะ อ่า อารมณ์เหมือนกินกาแฟดริปคล้ายๆแบบนั้นค่ะ แต่ว่ามีความแบบ body หนักกว่าหน่อยนะคะ ถ้าเป็นกาแฟดริปเขาจะมีแบบ body เบากว่านี้นิดนึงค่ะ แต่ตัวเนี้ยมี body ที่หนักกว่านิดนึงค่ะ แล้วก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ดื่มง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟแบบอเมริกาโน่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราชงมาเป็นของดอยเช่นะคะเนาะ อ้าว เฮ้ย โอเคนะคะ ก็คืออเมริกาโน่เนี่ยแหละค่ะ สองแก้วนี้เอาจริงๆก็เหมือนกันนะคะเนาะ มี feel แบบกินสบายๆค่ะ แล้วแต่ character ของกาแฟนะคะ ว่ากาแฟเป็นของที่ไหนอะไรแบบไหนนะคะ แบบนั้นแค่นั้นเองค่ะ ในความแตกต่างเนาะ มาเดี๋ยวเราก็มาชิมเมนูสุดท้ายกันนะคะ ก็คือที่เราเรียกว่ามัคคิอาโต้นะคะเนาะ มีฟองนมค่ะ feel คล้ายๆดื่มแบบคาปูชิโน่ค่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นคาราเมลที่ร่วมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชิมเลย อืม ใช่ feel คาปูชิโน่ค่ะ อืม ก็คืออารมณ์แบบกินมัคคิอาโต้นะคะ ก็จะมีความแบบ มีความหวานๆเบาๆค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมคาราเมลค่ะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีความเข้มของกาแฟระดับหนึ่งค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะคำว่ามาคิอาโต้คือเขาจะมีซอสคาราเมลอยู่ด้านบนนะคะ ใครยังไม่ได้แบบลองนะคะ ลองมาลองดูนะนะคะ เห็นหน่อยบอกว่าอร่อยอร่อยแบบนี้ค่ะ อาจจะสงสัยกันนะว่าอร่อยขนาดไหนกันเชียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะยังไม่ได้มีอุปกรณ์พวกนี้นะคะ หรือว่าเครื่องชงค่ะ อุปกรณ์การชงนะคะ หรือว่าแคปซูลค่ะหน่อยแนะนำว่าเข้ามาที่ Oriental Coffee นะ หน่อยยินดีที่จะทำให้ชิมนะคะเนาะเผื่อได้แบบมีการตัดสินใจ เอ้ย เอาเป็นของตัวเองสักเครื่องหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะสำหรับคนที่มีเครื่องชงตัว Cosmo Home Cafe อยู่แล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะอ้ออย่าลืมนะคะ ไซรัป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ กินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ ฝากไว้ด้วยเนาะเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เขาเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ไซรัปละรสอืม บ๊ายบาย